สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ นะครับเพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะ ศึกษา รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ได้ฟังทางช่อง YouTube นะวิดีโอวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวเลขนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะนะครับเอาหุ้นตัวนั้นนะครับ ไปศึกษารายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการวิเคราะห์เจาะลึกเพิ่มเติมนะครับอันนี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขเป็นหลักนะครับเน้นให้มันระยะเวลานะครับในการนำเสนอนะมันกระชับนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมจะได้นำเสนอหุ้นบริษัทลูกนะครับที่ได้นำเสนอไปเมื่อวานนะครับก็คือหุ้น TMILL นะครับ ผลิตและจำหน่ายแป้งสาลีนะครับ อันนี้ก็ เป็นลักษณะธุรกิจนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ได้ spin-off นะครับ มาจาก TSTE ที่นำเสนอไปเมื่อวานนะครับซึ่ง TSTE เนี่ยเมื่อก่อน TMILL ก็เป็นแผนกหนึ่งของบริษัทนะครับ spin-off ออกมาก็คือแยกแผนกนะครับแยกธุรกิจออกมาเป็นบริษัทมหาชนอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้ก็เราก็ดูนะครับผลประกอบการเป็นยังไงผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นยังไงตัวเลขเป็นยังไงอย่างนี้นะครับอันนี้ครับก็คือบริษัท TSTE นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาชื่อนี้แหละ ก็คือบริษัทไทยชูการ์เทอร์มินอลจำกัดมหาชนนะครับปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท TSTE นะครับอันนี้เขาซื้อหุ้นตัวนี้เพิ่มนะครับ ซึ่ง1กับ3เนี่ยก็คือบริษัทเดียวกันนะครับบริษัทเดียวกัน อันนี้ในส่วนของ ตัวนี้นะครับถ้าเราดูจากสัดส่วนตัวนี้ก็คือเป็นหุ้นลูกของ TSTE นะครับ แล้วคราวนี้ก็ในส่วนของมูลค่ากิจการนะครับอยู่ในช่วงราคาใกล้เคียงกับคำว่ายุติธรรมนะครับไม่มี discount ไม่มีส่วนลดนะครับ คราวนี้ในส่วนของ ราคานะครับกรอบ52 สัปดาห์ 1 ปี สูงสุด36 3บาท64 สตางค์นะครับต่ำสุดบาท60นะครับ PE อยู่ที่24 เท่านะครับ PE อยู่ที่24 เท่า ในส่วนของ book value นะครับ price to book value นี่ก็มี discount อยู่ประมาณ 24% นะครับถ้าเราดูจากตัวเลขต่างๆเหล่านี้นะครับ PE ก็สูงไปนะครับในส่วนของราคาปัจจุบัน 2 บาท PE 24 มันเป็นยังไงมันทำไมถึง PE สูงขนาดนี้นะครับก็เพราะว่ากำไรที่บริษัททำได้เนี่ยมันน้อยอยู่นั่นเองนะครับในส่วนของการ spin off นะครับเป็นหุ้นบริษัทมหาชนเนี่ยปี 2500นะครับ55นะครับ55อันนี้ก็ผ่านมา 13 ปีละนะครับเราไปดูตัวเลขอื่นๆนะครับประกอบนะครับอย่างเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเขานะครับเป็นหุ้น จ่ายปันผลอยู่นะครับปี 63 64 65 66 นี้ 67 68 อย่างนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผลประกอบการนะครับดีก็จ่ายปันผลปีละ2ครั้งอย่างนี้นะครับปีละ2ครั้งเห็นไหมครับปี 63 64 65 พอมาปี 66 ปุ๊บเนี่ยก็ยังจ่าย2ครั้งอยู่ปี 67 68 นี่แหละนะครับปี 67 68 เนี่ย ปี 67 เนี่ยจ่ายครั้งเดียวแต่ปี 68 เนี่ยจะจ่าย2ครั้งนะครับซึ่งจะขึ้น XD เนี่ยนะครับวันที่ 17 นะครับพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับอีก 4 สตางค์ต่อหุ้นนะครับก็ถือว่ากลับมาจ่ายปันผล 2 ครั้งอีกนะครับอันนี้ในส่วนของตัวเลขต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ Market Cap ตัวนี้ก็ไม่ถึงพันล้านนะครับ 600-700 ล้านนะครับหุ้นตัวนี้797 ล้านนะครับ คราวนี้ เราไปดูตัวเลขที่น่าสนใจก็ในเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินฐานะทางการเงินอันนี้แบบเขานะครับชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ข้อมูลนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินอย่างนี้นะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนจะอยู่ราว800นะครับ800 กว่าล้านนะครับก็ถือว่าลดลงจากนะครับ 2-3 ปีก่อนนะครับพอสมควรเลยนะครับอันนี้ในส่วนของ หนี้สินนะครับหนี้สินรวมก็อยู่ราว400นะครับ56 ล้านนะครับเจ้าหนี้การค้าก็นิดหน่อยนะครับประมาณ40 ล้านส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 1,048 ล้านนะครับจึงมี discount นั่นเองนะครับเราดูตัวเลขนะครับที่เป็นนะครับ ตัวเลขแบบสรุป รวบยอดนะครับอัตราส่วนทางการเงินเราก็จะดูในส่วนของสภาพคล่องนะครับว่าบริษัทเป็นยังไงบ้างนะครับ CR Current Ratio เราต้องการนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ2ขึ้นไปตัวนี้นะครับก็ถือว่านะครับได้เกณฑ์มาตรฐานที่ดีเลยนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่ำกว่า1ต่ำกว่า 0.8 ตัวนี้ผ่านเกณฑ์แบบถ้าดูจากตรงนี้ก็คือโคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับในส่วนของ งบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินนะครับคราวนี้ เราดูในส่วนของวงจรเงินสดว่า เมื่อกี้งบดุลหรือสุขภาพนะมันดีจริงหรือดีหลอกนะครับเราก็ดูในส่วนของนะครับการเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับใช้ระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดือนครึ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านำไปชำระเจ้าหนี้การค้าก็10 กว่าวันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือช่วงล่าสุดนะครับ จุดนี้ก็ทำให้เราทราบว่านะครับมันเป็นเจ้าเล็กนะครับ Market Cap แค่797 ล้านแต่เขาบอกว่าเป็นบริษัทที่ผลิตแป้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มันแค่เป็นเรื่องของแผนกเรื่องของการผลิตแป้งนะครับ จากข้าวสาลีนะครับแต่ว่าถามว่าตัวเองนะครับ ไปเป็นซัพพลายเออร์ให้กับบริษัทใหญ่ๆหรือเปล่านะครับอย่างเช่นผลิตแป้งส่ง บริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับตัวเองนะครับก็ไม่มีอำนาจต่อรองนะครับเป็นเบี้ยล่างอย่างนี้อันนี้มีความเป็นไปได้กว่าเขาจะเอาเงินมาชำระ ตัวเองเนี่ยใช้ระยะเวลาเดือนกว่านะครับพวกเจ้าหนี้ การค้าเนี่ยตัวเองต้องเอาเงินไปชำระเร็วกว่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวเองได้รับช้ากว่าอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยตรงจุดเนี้ยมันก็เลยมาชดเชยเรื่องของอย่างงบดุลตรงเนี้ยนะครับ มันก็เลยอยู่ในระดับ ไม่ได้โคตรยอดเยี่ยมอะไรก็คืออยู่ในระดับที่ ดีมากเท่านั้นเองเพราะว่าตรงจุดเนี้ยเงินไหลเข้าสู่กิจการหรือบริษัทเนี่ยมันช้ากว่าที่เอาไปชำระเขานะครับตรงจุดนี้ก็ทำให้สภาพคล่องตรงจุดเนี้ยมันเลยเอาอยู่นะครับก็พอไปได้ในแต่ละปีแต่ละปีคราวนี้เรามาดูในเรื่องของงบกระแสเงินสดนะครับ ถ้าดูจาก3กิจกรรมเนี้ยกิจกรรมการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างนะครับเงินสดสุทธินะครับมันก็มีผุโผล่นะครับผุโผล่การลงทุนเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเครื่องจักรเนี่ยนอกจากซ่อมบำรุงอะไรเท่านั้นนะครับ นานๆทีก็อาจจะเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็ลงทุนหนักๆครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยส่วนมากก็ชำระหนี้แล้วก็จ่ายปันผลอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาจ่ายปันผลอย่างในรอบ5ปีก็จ่ายทุกปีนะครับในส่วนของภาพรวมนะครับภาพรวมของหุ้น TMILL เนี่ยนะครับ เป็นประการใดบ้างนะครับ ในเรื่องของ ภาพรวมเนี่ยถ้าเราดูจาก6บรรทัดเนี้ยนะครับ เรื่องของรายได้ เห็นไหมครับรายได้เนี่ย 1,400 1,900 1,800 1,700นะครับถ้าปีนี้ถ้าคูณ2ก็อยู่ราวประมาณ 1,600 1,700 คราวนี้นะครับถ้าดูจากตรงเนี้ยนะครับปัญหาหลักๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนี่แหละนะครับเพราะว่าอย่างรายได้มันเพิ่มขึ้นอยู่ระดับหนึ่งนะครับอย่างปี64เนี่ยรายได้ 1,400 กว่าล้านแต่กำไรสุทธิเนี่ย28 สตางค์ต่อหุ้นนะครับแต่ปี67เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับรายได้มากกว่าปี64นะครับ ปี64เนี่ย 1,400 นี่ปี 1,700 แต่กำไรสุทธิ นะครับมันเหลือแค่เนี้ยนะครับมันเหลือแค่19 ล้านนะครับ5 สตางค์ต่อหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันหายไปจากปี64เนี่ยโคตรเยอะเลย ตรงจุดนี้รายได้เพิ่มไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับค่าใช้จ่ายก็สูงเป็นเงาตามตัวนะครับเพราะว่า เรื่องของธุรกิจการผลิตแป้งนะครับ จากข้าวสาลีเนี่ยมันต้องนำเข้านะครับนำเข้านะครับข้าวสาลีต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับถ้าค่าเงินบาทแข็งเนี่ยนะครับก็จะดีกับบริษัทนะครับแต่ถ้าบริษัทส่งออกในค่าเงินอ่อนเนี่ยมันก็จะดีนะครับ นำกลับเข้ามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยก็ได้เงินเยอะขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องของการนำข้าวสาลีนะครับซื้อเข้ามาผลิตแป้งอย่างเงี้ยนะครับต้นทุน มันจะมีเรื่องของต้นทุนเรื่องของวัตถุดิบนะครับ มันเป็นไปตามตลาดโลกนะครับเป็นสินค้าโภคภัณฑ์อย่างนี้แล้วถ้าอัตราแลกเปลี่ยนนะครับของตัวเองถ้าเงินบาทแข็งเนี่ยดีแต่ถ้าค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงเป็นเงาตามตัวนะครับจะขยายไปต่างประเทศก็สู้ตลาดจีนไม่ได้เพราะว่าเทคโนโลยีนะครับแรงงานต้นทุนการผลิตของเขาก็ถูกกว่านะครับดังนั้นหลักๆก็อยู่ภายในประเทศแล้วก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับผู้บริหารก็เปิดกว้างนะครับสำหรับการที่จะมองไปหาธุรกิจอย่างอื่นนะครับตรงจุดนี้ทำให้เรารู้เลยว่ามันอยู่ในช่วงยุคถดถอยนะครับก็กำลังจะขยายไปสู่ฐานลูกค้าใหม่ทางภาคอีสานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับแต่ดูแล้วแนวโน้มนะครับต้นทุนการผลิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันสู้ของจีนไม่ได้นะครับความรู้ความสามารถของผู้บริหารเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อถ้า5ปีบัญชีนะครับ เห็นไหมครับเมื่อปี64 65เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบอยู่ในมาตรฐานอยู่เลย 8-12% เนี่ยตัวนี้ 10% แต่พอมาปี66นะครับ67 68เนี่ยเหลือกระพ่องกระแพ่งเหลือ 5% เหลือ 1.8% 3.18% อันนี้คือความรู้ความสามารถของผู้บริหารเนี่ย ตกเกณฑ์มาตรฐานไปเรียบร้อยแล้วแค่3ปีเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันธุรกิจมันไม่ work นะครับสำหรับการพิจารณาตัวเลขเราอ่านจากตัวเลขตรงนี้เราก็รู้แล้วนะครับเราก็พอเข้าใจแล้วนะครับ ถึงมันจะมีส่วนลด 24% จากมูลค่าตามบัญชีมันก็ไม่น่าสนใจนะครับมันเหมือนกับผลไม้มันเริ่มเน่าเสียอย่างเงี้ยแล้วเอามาขายลดราคาอย่างเงี้ยนะครับเราซื้อถูกก็จริงอ่ะแต่ว่านะครับเราต้องไปเฉือนเนื้อที่มันเสียออกเผลอๆนะครับมันจะกินไม่ได้เอาอย่างเงี้ยนะครับถ้าหุ้นตัวนี้เปรียบเทียบก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นช่วงตรงนี้นะครับมันก็ต้องดูว่าผู้บริหารมีกลยุทธ์การเติบโตอะไรบ้างนะครับอย่างเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับมันก็ยังช่วยไม่ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นความเสี่ยงในเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับวัตถุดิบนะครับอัตราแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สู้ ใหญ่ๆไม่ได้นะครับระดับโลกอย่างประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้นะครับตรงจุดเนี้ยเมื่อก่อนนะครับเห็นไหมครับ4ปีที่แล้วจ่ายปันผลอยู่ราวประมาณเนี้ยนะครับเฉลี่ย 5% นะครับแต่ว่างบการเงินเนี่ยมันแย่ลงอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าหุ้นตัวไหนจ่ายปันผลเฉลี่ย 5% ขึ้นไปเนี่ยนะครับถือว่าน่าสนใจอย่างตัวเนี้ยนะครับ 2.5 เนี่ยยังไม่รวม4สตางค์ที่กำลังจะจ่ายนะครับฉะนั้นแล้วมันก็อยู่ราวๆเฉลี่ยแล้วประมาณ 5% ได้อยู่นะครับ คราวนี้เรื่องของปันผลเนี่ยมันผ่านเกณฑ์นะครับเรื่องของมูลค่าตามบัญชีเนี่ยมันตกเกณฑ์ นะครับ ในส่วนตัวนะครับ ในเรื่องของ PE เฉลี่ย 15 เท่าไหมในกรอบ 3 ปีเนี่ยอันนี้ 82 เห็นไหมครับอันนี้ 24 อันนี้ 20 มันตกนะครับมันตกเกณฑ์นะครับฉะนั้นถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับมันจึงไม่เหมาะสำหรับการซื้อถือลงทุนระยะยาว นะครับแม้จะมีจ่ายปันผลเพราะว่ามันเป็นปันผลที่ขาดคุณภาพนะครับมันไม่ได้มาจาก พูดง่ายๆก็คือมันไม่ได้มาจากการเติบโตมันมีในช่วงของการถดถอยและราคาหุ้นเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมันอยู่3บาท4บาทอย่างเงี้ยนะครับมันก็ร่วงลงมาร่วงลงมาอย่างในกรอบ30 3เขาเรียก300กว่าวันนะครับ1ปี52สัปดาห์ที่ผ่านมา3บาทกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับ3บาท6นะครับ3บาท64อย่างเงี้ยนะครับปัจจุบันมันเหลือ2บาทเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ละถ้าเราซื้อต้นทุนที่3บาท60เนี่ยนะครับแล้วมันลงมาที่2บาทเนี่ย drawdown หรือการลดลงของเงินลงทุนของเรา มันไม่คุ้มกับปันผลที่เราได้รับเลยนะครับ มันไม่คุ้มจริงๆนะครับตรงจุดนี้ก็ทำให้เราทราบว่าอ๋องบการเงินน่ะเวลาเราดูปุ๊บเนี่ยมันได้อะไรไอเดียอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ นำไปต่อยอด พัฒนาต่อไปนะครับเราก็ไปศึกษารายละเอียดนะครับฉะนั้นถ้าใครมีอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับต้องพิจารณาละนะครับ ว่าจะ ซื้อจะถือจะขาย พิจารณานะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้เข้านะครับสู่การลงทุนในหุ้นตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นโรงงานโม่แป้งขนาดแป้งสาลีรายใหญ่นะครับมีเทคโนโลยีนะครับที่ทันสมัยที่สุดในประเทศเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับตรงคำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ต้องดูไส้ในดูงบการเงินนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อถือลงทุนอยู่นะครับไม่แนะนำนะครับสำหรับการซื้อถือลงทุนระยะยาวนะครับ ระยะยาวเนี่ยไม่แนะนำเลยมันก็จะเหลือแค่2พอร์ตก็คือเก็งกำไรนะครับ กับ VI เชิงรุกนะครับแต่ว่ามันจะต้องเก่งเรื่องของกลยุทธ์นะครับที่มีแต้มต่อเท่านั้นเราถึงจะลงมือนะครับแม้จะบอกว่าเป็นเก็งกำไรปุ๊บไม่ใช่ว่าไปซื้อเลยไม่ได้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อเท่านั้นถึงจะเข้าสู่การซื้อถือหุ้นตัวใดๆก็แล้วแต่นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับก็เป็นหุ้นลูกของ TSTE ที่ได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้เองนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำไปต่อยอดพัฒนานะครับดูแล้วนะครับหุ้นตัวนี้ก็ ยังอยู่ในลักษณะของอาจจะอยู่ใน ลักษณะของการเฝ้าระวังนะครับเฝ้าดูสังเกตการอะไรประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ